สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เช่นเคยนะฮะ วันนี้ตื่นเช้าเลยบรรยากาศฝนตกอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานเราไปส่งเจ้ายักษ์ขาว วันนี้เราก็ไปส่ง มินิขาวดีกว่า เพราะว่าคันนี้คันเล็กสีขาวเหมือนกัน วันนี้เราจะไปเมืองเทียนพรรษาใหญ่เนาะ เมืองเทียนพรรษาใหญ่นะฮะ วันนี้ ก็ช่างทอนพอดีขับมาจอดหน้าร้าน แล้วก็เดี๋ยวมาเอาเอกสารเอาอะไรก่อนเดินทาง จะถามช่างทอนก่อนครับ ว่าวันนี้จะไปจังหวัดอะไรนะฮะ ช่างทอนไปจังหวัดอะไรครับวันนี้
วันนี้ไป แห่เทียนพรรษาใหญ่
<laughs>
จังหวัดอุบลราชธานี
ไปอุบลครับวันนี้ วันนี้เราไปอุบลกันอ่ะช่างทอนสตาร์ทเครื่องให้ฟังดิ โอ้สุดยอดเลย อะ ดู ไป เราไปเมืองอุบลกันครับคันนี้ โอ้ อ่ะไปเมืองอุบลกัน ไป
เป็นยังไงบ้างครับกับรถคันนี้ช่างทอน
โอ้ขับดีครับนิ่มด้วยครับเป็นรถห้างเนาะขับสุดยอดเลยครับดูเข็มไมล์ครับ
ดูเห็นไหมครับ วิ่งได้สบายสบายเลยครับคันนี้วิ่งได้ดีมาก
ไม่ดีครับ
เครื่องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ระบบทำงานได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างครับ คันนี้เราส่งที่ไหนครับพี่ช่างทอน
จังหวัดอุบลครับผม
โอ้ส่งอุบลครับคันนี้
ครับผม เมื่อวานไปส่งหนองคาย
หนองคายวันนี้
วันนี้ ต่อที่อุบลครับ
วิ่ง ดูครับการวิ่งวิ่งได้ดีมากครับคันนี้นิ่มมากครับ
นิ่มด้วยครับ
สบายสบายนั่งสบายสบายครับผมหลับมา ทับทางเลย
เอาละพอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราแวะดูรถก่อนนะครับ แวะดูรถอีกสักคันก่อนอ่าจอดอยู่นู่น อ่านี่ครับเจ้าของเขาเดี๋ยวจอดท้าย อ่านี่ครับมา มาดูรถเพราะว่าเดี๋ยวให้ช่างทอนขับไปก็น่าจะ ใกล้ถึงแล้วล่ะเดี๋ยวผมแวะมาดูคันนี้ก่อน อ่ะชืบ นี่ ถึงแล้วน้องแฟมมาดูรถลูกไป อ่าเด็กๆดูรถกันเดี๋ยว ไปครับเรามาดูรถกันก่อน อึ๊บ พ่อสวัสดีครับนี่ครับ อ๋อ ปวดขาพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมเบิ่งรถก่อนนะพ่อเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนอ่าเดี๋ยวผมดูรถก่อนนะฮะคันนี้อ่าเดี๋ยวผมพาดูรถพ่อสตาร์ทเครื่องผมฟังหน่อยเด้อ อ่ะพอดีคุยกันนานแล้วครับคันนี้ผมเพิ่งมีโอกาสมาที่อุบลนะฮะพอดีขับรถ มาส่งพระอาจารย์ให้ช่างทอนขับไปรอในวัดละ ผมก็เลยมาดูอ่าเฟืองท้ายเป็นมิตซูนะฮะ อีกหนึ่งคันคันนี้เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ ลากยาวหน่อย แต่เอ๋ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน ในพ่อเขาสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เอาพ่อสตาร์ทมึงเด้อพ่อเด้อ เด็กน้อยยันมา นี่นะฮะอุบลกันทรลักษ์นะครับคันนี้ อ่าติดแล้วครับ อ่ะหลักเราขึ้นไปดูกัน อึ๊บ ภายในโอ้ย ภายในต้องเป็นไปทางรถบ้านสาแล้ว อ่าชึบ อ่าเนี่ยครับภายในนะฮะเดี๋ยวดูเครื่องก่อน พ่อจะเก็บกระดาษอ๋อ เดี๋ยวดูเครื่องนะครับเนาะ หนึ่งสองสามโอ้ ปวดหลังเลย โอ้ อ่าอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรรอเครื่องสักแป๊บหนึ่ง ดึงบ่ออก <laughs> เฮ้ยเออ อ่า เนี่ยครับ ถือว่าโอเคนะฮะ มี power ด้วย คันนี้อึ๊บ เดี๋ยวพ่อสตาร์ท warm เครื่องไปสักแป๊บ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูครั้งหนึ่ง มี พี ที โอ ด้วยนะครับ ปั่นปูนนะฮะ เดี๋ยวพ่อสตาร์ท warm เครื่องไปแป๊บหนึ่งก่อน เป็น เอช โอ เจ็ด ซี นะครับตัวนี้ ไป เดี๋ยวเราดูด้านหลัง พัดลมเบาะ เบาะถือว่าไม่สวยนะฮะ เป็นสภาพรถจอดละ เบาะไม่สวยเท่าไหร่ ด้านหลังก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ทำเป็นตกแต่งเป็นรถบ้านรถอะไรน่ะ จะโอเคทำร้านกาแฟแล้ว เอ้ เดินไปดูข้างหน้ากันทีนี้ พอย้ำเครื่องปึ้นปึ้นปึ้น คันนี้ก็น่าจะขับกลับได้เลยแหละฮะ ขับกลับได้แน่นอน พ่อขับถึงขับกลับถึงกาฬสินธุ์มั้นี่
โอ้ยบ่ไหวแล้วผม
บอคันนี้มันขับถึงกาฬสินธุ์ได้บ่นี่
โอ้ยได้สบาย
ไอ้ได้สบายอ่ะ
รถไปแล่นตลอด
รถกระแล่นตลอด
ผมก็ยกเป็นเดือนสองเดือน
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเราลงไปดูข้างล่างกันอ้อปิดเครื่องแล้วเงียบครับ ปิดฝาเครื่องแล้วเงียบเลยเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเนาะ อึ๊บ
เอ๊ะอันนี้ข้างหน้าที่โล
คานหน้าฮีโน่ อ่า คานหน้าฮีโน่เฟืองท้ายยังก็พ่อ อ๋อเฟืองท้าย เป็นฟูโซ่ ชัดซีเป็นอะไรพ่อเบนซ์บ่ คัสซีเป็นชัดซีเบนซ์นะฮะคันนี้ ชึบชึบ อ๋อเฟืองท้ายเป็นฟูโซ่ฮะตัวนี้ อืม ปึ๊บ นี่ครับรถจอดก็ถือว่าโอเคครับ รอบรถเป็นรถน่าจะเป็นรถสิบเมตรนะครับเนาะประมาณรถสิบเมตรนะพ่อเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมคุยกับพ่อ ก่อนนะฮะเดี๋ยวคุยราคาก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับผม สรุปคันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ อ่าชัสซีเบนซ์ช่วงล่าง ฟูโซ่เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะฮะเกียร์ เอช โอ ไปเจอกันที่ร้านนะครับผมคุยกับพ่อเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน อ่าโอเคเดี๋ยววันไหนผมมาขับมาย้ายแล้วว่ากันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปหาช่างทอนก่อนช่างทอนน่าจะขับรถคันนั้นถึงแล้วป่านนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูรีวิวอีกคันหนึ่งที่พระอาจารย์จะตีกลับตีเทิร์นกลับให้ผมนะครับไป โอเคเรามาถึงแล้วนะฮะเนี่ยผมก็เพิ่งถึงช่างทอนถึงตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาถึงเพราะว่าผมแวะไปซื้อรถคันเมื่อกี้อยู่ช่างทอนเป็นไงรถขับดีไหม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดใช่ไหม
นี่แหละเนาะรถห้าง
<laughs> รถห้าง
รถห้างไม่ใช่รถ
<laughs> อ่ะโอเคครับเนี่ยครับถึงแล้วแล้วพระอาจารย์จะตีคันนั้นกลับให้ผมนะฮะเราไปดูคันนั้นกันปะ นี่ครับวัดชัยมงคลนะครับ โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยานะฮะ นี่ครับพระอาจารย์จะตีคันนี้กลับนะครับผมจะขับคันนี้กลับบ้านวันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรถอะไรยังไงเป็นเครื่องแบบไหนนะฮะ นี่ สภาพก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย เห็นแต่ในรูป มาดูตัวจริงก็ถือว่าโอเคเลย เนี่ย เออ เดี๋ยวผมดูรถก่อนจะเปิดขายถูกๆเลยคันนี้ <laughs> ช่างทอน ช่างทอนพาดูรถหน่อยครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนพาดูนะฮะแป๊บหนึ่ง ทรงหน้าสวยเนาะ ทรงหน้าสวยนะ งามอยู่ดีเนาะ เครื่องอย่างฮะตัวนี้
เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยปั๊มลมครับ
อี เอช เจ็ดร้อยปั๊มลมช่างทอนดูแล้วใช่ไหมอ่าช่างทอนพาดูหน่อยไป อึ๊บ อึ๊บแหม อี เอช เจ็ดร้อยปั๊มลมเบรกจิฟฟี่นะตัวนี้เนาะ
ปั๊มลมครับผม ใช่
อ่าจัดว่าเด็ดเลยครับตัวนี้ ช่างทอนลองสตาร์ทเครื่องฟังหน่อยดิ วางก่อนก็ได้ อึ๊บ นี่ครับภายในครับเดี๋ยวให้ช่างทอน ภายในก็อย่างว่าเนาะเป็นเป็นรถรถนักเรียน ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวใครชอบแบบนี้ไปถอดเบาะถอดไล่ออก จัดว่าเด็ดเลยตัดได้ไหมอะ
ไฟไม่มีครับ
ฮะ บ่มีไฟ <laughs> บ่มีไฟมันก็จะได้เอาแบตขนาดแล้วมาใส่อ้าวโอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนหาแบตเตอรี่มาใส่ก่อนครับโอ้เดี๋ยวเราดูรอบรถดีกว่า อ่ะถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ชัดซีน่าจะเป็น เค เอ็ม นะครับ Hino เค เอ็ม ครับตัวนี้ น่าจะเป็น Hino เค เอ็ม นะเท่าที่ผมดูตอนนี้ผมให้พระอาจารย์ อ่าใช่ครับพี่ เค เอ็ม สามห้าศูนย์นะครับเนี่ย เค เอ็ม สามห้าศูนย์ครับผม อ่าพระอาจารย์กำลังไปถอนประกอบการแจ้งมเจ็ดเก้าให้ผมคันนี้ เดี๋ยวจะขับคันนี้กลับบ้านกันอ่าเดี๋ยวหา แบตเตอรี่มาใส่ก่อน วับ คันนั้นมา คันนี้ไป <laughs> ส่งคันนั้นเปลี่ยนคันนี้โอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนหาแบตเตอรี่ใส่ก่อนนะครับ โอเคครับช่างทอนเช็คระบบแล้วเครื่องติดแล้ว เครื่องเป็นไหนน้ำวนดีวะ
น้ำวนดีครับ
ฮะ
น้ำวนดี กดน้ำครับ
อ่าโอเค ระบบน้ำระบบน้ำโอเคนะครับ เปิดเครื่องดูดิช่างทอน อ่า ถือว่าเก่งนะครับ อ่า ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวช่างทอนจะขับกลับนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ปั๊มลมเบรกจิฟฟี่ อ่า โอเค เดี๋ยวขับกลับร้านกัน ไป โอเค สรุปคันนี้นะฮะ ขับมาถึงร้านแล้ว ถึงลานจอดแล้วครับ นี่ ผมมาเช่าลานจอดอีกที่หนึ่ง พอดีตรงนั้นเขาจะเปิดลานข้าวแล้ว ก็เลยมาจอดที่ตรงปั๊มน้ำมัน พี ที นะฮะ เนี่ยครับ ลานกว้าง มาขอเช่าเจ๊เขา เจ๊เขาใจดีให้จอด <laughs> ก็เนี่ย คันนี้ขับถึงแล้ว ก็ถือว่าเครื่องก็โอเคครับ เป็น อี เอช เจ็ดร้อย ปั๊มลมแบบจิฟฟี่นะฮะ เดี๋ยวดูภายในกัน ดูภายในนะครับ ภายในก็เบาะเป็นแบบรุ่นเดิมหน่อยก็เบาะเด็กนักเรียนเนาะ ต้องแต่งเติมหน่อยทำหน่อย แต่ว่าพื้น พื้นไม้พื้นอะไรสวยนะ ข้างบนก็ถือว่าสวยเลย จัดว่าโอเคครับตัวนี้ ก็กระจกหน้าต่างก็ก็มีได้บ้างเสียบ้างนิดๆหน่อยๆตามสภาพตามกาลเวลาเนาะครับเนาะ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ก็น่าจะลงได้อยู่นะ ถือว่าสวยอะชุดคอนโซลชุดพวงมาลัยจัดว่าเด็ด อ่า โอเค คันนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเราเดินดูรอบก่อน เอ๊บเดินดูรอบเลยฮะ นี่ สวยอยู่นะ <laughs> ครับผมถึงร้านแล้ว ถึงร้านแล้ว นี่นะฮะลานจอดของผมที่ผมมาเช่าจอดนะครับ นี่ ฟุ๊บฮะคันนี้นะฮะ คันนี้เอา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 หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันมาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันมา ทักมาหาผมนะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันอ่า ก็ยังไงฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไปส่งหนึ่งแต่กลับมาสอง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เชื่อใจกันนะฮะ ว่าของถูกอยู่กับผมมีจริง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะฮะ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ยินดีรับใช้ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่ากล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ